สรุปชัดเจนเดือนสิงหาคมมีเงินอะไรเข้าบ้าง สวัสดีค่ะพบกับแม่หมูมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็นำข่าวสารการแจกเงินมาฝากทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจน และก็เบี้ยยังชีพต่างๆ เงินเยียวยาต่างๆ จะได้เท่าไหร่กันบ้างมาเช็คที่นี่กันเลยนะคะ แต่ก่อนไปรับชมค่ะก็อยากขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนข่าวสาร และถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ กลุ่มแรกนะคะก็คือกลุ่มบัตรคนจนค่ะ ซึ่งบัตรคนจนนะคะ ในวันที่ 1 สิงหาคมก็จะมีวงเงินรูดซื้อสินค้าปกติเข้าให้ 200ถึง300 บาทนะคะ และอีกวงเงินหนึ่งก็คือเป็นวงเงินที่ทางรัฐบาลนะคะ เติมเข้าให้เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งจะได้รับคนละ 200 บาทนะคะ ก็จากเดิมที่เราจะได้นะคะ เดือนละ 200 ก็เพิ่มเป็น 200 ก็เป็น 400 นะคะ เดือนละ 300 เพิ่มอีก 200 เป็น 500 บาทนะคะ ในวันที่ 1 และก็จะมีในส่วนของวงเงินนะคะ ค่าก๊าซหุงต้มค่ะ 45 บาทต่อ 3 เดือนนะคะ และอีกหนึ่งวงเงินก็คือจะเป็นค่ารถไฟฟ้า ค่ารถโดยสารสาธารณะ รถเมล์รถไฟฟ้าใต้ดินประมาณนี้นะคะ วงเงินคนละ 500 บาทค่ะสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถใช้ได้นะคะ วันที่ 18 นะคะ ก็จะได้รับอีกนะคะ ก็คือกดเป็นเงินสดได้เลยคือค่าไฟฟ้านะคะ คนละ 230 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน และค่าน้ำประปานะคะ คนละ 100 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะคะ จะต้องใช้น้ำใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์ที่เขากำหนดด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อบิลมาเนี่ยเราก็ออกเงินสดไปก่อนนะคะ และทีนี้วันที่ 18 เนี่ยเขาก็จะโอนเงินเข้าให้ในบัตรคนจนนะคะ ซึ่งสามารถกดเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ และในวันที่ 22 นะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนและเป็นผู้พิการนะคะ และก็มีบัตรผู้พิการมีบัตรคนจนนะคะ จะได้รับเพิ่มอีกคนละ 200 บาท กดเป็นเงินสดใช้ได้เลยนะคะ กลุ่มที่2นะคะก็คือกลุ่มเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจากทางรัฐบาลนะคะ ซึ่งเงินตรงนี้จะไม่ใช่เงินส่วนเดียวกันกับเงินสงเคราะห์บุตรจากประกันสังคมนะคะ จะแยกคนละส่วนกันนะคะสำหรับแม่ๆคนไหนที่สอบถามกันเข้ามานะคะ ว่างงมากว่าเงินมันส่วนเดียวกันไหมนะคะ ทีนี้ก็จะได้รับนะคะในวันที่ 10 ของทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ คนละ 600 บาทนะคะ กลุ่มที่ 3 นะคะก็คือกลุ่มผู้พิการนะคะ จะได้รับเงินคนละ 800 บาทต่อเดือนนะคะกลุ่มที่ 4 ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุซึ่งจะได้รับเงินตามขั้นบันไดนะคะของผู้สูงอายุนะคะ600ถึง 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ซึ่งจะโอนเข้าให้ทุกวันที่ 10 ของทุกเดือน แต่ถ้าเกิดว่าเดือนไหนนะคะ ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเลื่อนออกไปออกก่อนนะคะสำหรับคลิปข่าวนี้ขอจบเพียงเท่านี้ เกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นเพิ่มเติมจะรีบนำมาแจ้งนะคะ สวัสดีค่ะ